คือว่าผมเดินทางไปประกาศก้าวประชาสัมพันธ์
มาใกล้ได้ไหมกันผักกาดขาวโลสามพันนะ บันเราหกสิบบาทกับขายกันลาดปิด
ให้ได้นะ
ไม่ทราบว่าคุณไปกี่คนไม่ทราบครับ
ไปจ้องคนกับมีผมและกาไอ้บองล่า
วันนี้ตุกอู้ไปกันนะครับ ไอ้ปาดก็ไปเรียกว่ามวนใจจ๋าหน้ารถครับ
ไอ้บองล่านี่กูนี่ไม่ใจอู้ กูจอม่อมจ้ะนะ กูเจอบองล่า การถยาไอ้แป้งแรงน้องเออ นะ
ครับการรถไม่แพงกับผมคิดคนละร้อยต่อหนึ่งวัน
วันร้อย
ครับเป็นไปกี่คน
ไปจ้องคน
ถ้าไปสองคนกาต้องใจ สามร้อยแปลว่าผมคนหนึ่งกัน
อ๋อ ไอ้ไร แล้วว่ามึงเจ้าของรถ
แล้วจะไหนผมไปไหมหรอ
อ๋อ ทำไมไปแล้วก็กลับ
ถ้าไอ้ผมไปกันกันตามกับสามคน จนนับไปครอบตา เราสามคนกับตามสามร้อยแปลว่าคนละร้อย
ไอ้ไร คือมึงอันเข้าใจผิด
ในแหลมพิษเวลา งานสามคนนะ
สามคนนั้นถูกแล้วแต่ว่าคนโดยสารนั้นเราไปกันสองคนถึงมึงอันเป็นเจ้าของรถเราไม่นับว่าคน
มันจะน้าว่าผมมานะกันแล้ว เพราะคนเราอย่าดูถูกอย่างไรคนแต่ภายนอกก็ไม่ชอบ
ไปกันอื่นว่าไปกูว่า รถต่างหากยัยไม่ใจห้าไม่ได้ ตู้แป๊บเดียวรถเครื่องรับจ้างก็ลุยไปกันอื่นว่า
ลองแล่ตาลองแล่ตา ปอดซาตัวผมแคบมาแต่ประดังพอผมมาถึงเป็นไปกันอื่นตัวเดียวสามคนนี้กูจนตายทีที ลองแล่ตาลองแล่ตา
เออไปกันนี้เนี่ยกูว่าปลอดภัย
ตกลงไปไม่ไปครับ
กล้าไป แต่ว่าเราก็ต่อรองขารถ นะ ก็ต่อรองขารถคือเราไปกันสองคนเราก็จ่ายค่ารถแค่เพียงสองคนได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าคนละร้อยห้าสิบ
คำซ้ำรอยลาวนี่
กันนั้นเลย
เออไปก็ไป
ตกลงสามร้อยเตือนใจ
เออ เดินทางเลยอย่าแจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่ต้องแคบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ตกลงกันได้เสร็จตอนเดียวไปตอนตั้งลำบากลาวคุยกันนะจอบ สามร้อยการรถเตือนเสียนะ
เออ
อ่ากับตุกตองถึงเหมือนการน้ำมันนี่อยู่แต่ใครอะครับ
อ๋อ ไอ้ไรเรา กูแค่รถมาจังแล้วไม่อ้อนปอบ เหตุเจ้าของรถมาเก็บแก่ผู้โดยสารค่าน้ำมัน คือมึงเป็นเจ้าของรถนี่
ให้ไปกันเดินว่านี่กูอ่ะ
รถกันลุยไม่เจกลัวไรรถอื่นก็ยัง
ลองแล่ตาลองแล่ตา
เออเออไปกันนี่ละ แม่มตัดเครื่องแล้วจริง คุณเข้าใจไหมคือคุณเป็นเจ้าของรถคือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องใช้ ผมผู้โดยสารใช้มันไม่ได้ตามกฎเจ้าของรถต้องใช้น้ำมันเอง
ผมตายผมตาย รถกันซื้อเองทีนี้ป้อนกับป้อนเองอ่านตึง ข้ามกับข้ามเองใช่